ครับมีการเดินหน้าขับเคลื่อนแนวพระราชดำริบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองสู่ความมั่นคงทางอาหารครับ ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดพะเยานะครับจัดกิจกรรมบูรณาการขับเคลื่อนการน้อมนำแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีภายใต้โครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองเพื่อต่อยอดและขยายผลสู่การปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหารตามแนวคิดผู้นำทำก่อนโดยมีนางสาวออนอาภาโลวีระผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมครับ
การจัดกิจกรรมครั้งนี้ค่ะมีเป้าหมายเพื่อเป็นต้นแบบในการน้อมนำแนวพระราชดำริไปสู่การปฏิบัติจริงส่งเสริมให้หน่วยงานภาครัฐผู้นำชุมชนและประชาชนเห็นความสำคัญของการปลูกผักสวนครัวไว้บริโภคในครัวเรือนช่วยลดค่าใช้จ่ายสร้างความพอเพียงตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงต่อไปนั่นเองค่ะ